หมายถึงสุกี้เราขายไหม
ไม่รู้แค่ ไม่มี เอ้ยขายอยู่ ตัว
เอาอะไรนะ
ตัวแม่นะ
ไม่เป็นไร
นี่ของเขา
ก็คนละแก้ว สลับกัน ว้าว อุ้ยชาเขียวเทใส่เลย จะได้อูนั่งยาวเลย เพราะเดี๋ยวนะจะต้องมาเลาะหาซื้อโต๊ะแถวนั้นก็มีขายอยู่นะ ไป let's go เนี่ยเหรอ เย่ถึง ไหว้ก่อนเข้าดิ
อ๋อ
ใช่ นี่ไง พอดี
จอดเลยใช่ไหมคะ ร้อนเนี่ยไม่เอาร่มมาเลย
ใช่ โอ้
ไหน
Number one
เดี๋ยวเราต้องไปอาบแดด
เหงื่อแตก อะไร
มันเป็นทะเลหมดเลยเหรอ
ใช่ทะเลหมดเลย
ว่าจับดูหลัง
ฮะ โอ้เป็นทะเลหมดเลย
มันก็ไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะ
ใช่ เราดิสสดอย่างเดียว โอ้ โอ้บรรยากาศลมดีวะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่ ตัวเองไม่ไปนู่นก่อนแล้วค่อยไปนี่
Okay.
สุดสาครเนี่ย
อันนี้สุนทรเป่าปีใช่ไหม พระอภัยมณีเป่าปี
สุนทรภู่เป่าปี
สรุปสุนทรภู่หรือพระอภัย
เอาวันนี้
มณี สรุปใครเป่าปี
สุนทรภู่เป็นคนเขียนกวี
เอาเหรอ
แล้วรองเท้าเราอยู่ไหน
รองเท้าไปรับที่ไหน อ๋อ
ไปสกายวอล์กใช่ไหม
สองคู่
ครับมันสีเขียวครับ
เธอไปสกายวอล์กก่อนใช่ไหม
สวมทับรองเท้านะครับสวมทับรองเท้า
แล้วก็ถ้าขึ้นลิฟต์อ่ะ
เดี๋ยวลงมาแล้วขึ้นลิฟต์ด้านนี้ครับมันแยกเป็นสองจุดนะ
อ๋อ
อ่าโอเค
ครับ
โอ้ยอย่างกับนางในเลย
อยากจะไป โกโก้ ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์กัน ถ่ายทางไหน มันย้อนแสงนะ
ไม่ย้อน
<laughs>
เชิญได้เลย
ขึ้นขึ้นลิฟต์ไม่ต้องใส่รองเท้า
ไม่ต้องครับ ข้างบนใช้รองเท้าขึ้นได้เลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนุกไหม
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 เออ โอ้ เสร็จแล้วเราก็อยู่ข้างบนใช่ไหม
เอาขึ้นสิชั้นสิบเอ็ดมันจะอยู่ข้างล่างเลย
อุ้ยสูง
สูงกว่าคอนโดเราอะ
อันนั้นเป็นอะไร เป็นทางอะไรวะนะ ไม่ใจวาย
ยายเขาจะเป็นไงวะ
โอ้
ขอฝากพัดลมหน่อย
โอ้ยจากพัดลม ใจฟู อืม โอ้ยเย็น เย็นเย็น
เหมือนแบบว่า Over there, over there.
อุ้ยดูนี่ดิ เขาทำไว้ อ๋อ เขาทำไว้กันคลื่น คลื่นซัดเข้านี่ไง ที่มันเป็นภูเขาเล็กๆเนี่ย โอ้ สวยจัดบรรยากาศได้ได้
ถ้ามีร่มนะ ต้องซื้อร่มติดไว้บนรถแล้วแหละ
มันก็มีอยู่นะ แต่อยู่บนห้อง
ไม่มีคิดตั้นอ่ะ ขอบิวตี้ดู
เออ
ไม่เอา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อ อีกที่นึง
อุ้ย ไอศครีมไหม
กิน ไปซื้อ ว้าว
เอารสอะไร
กะทิ
ฮะ
เอากะทิ
มีรสอะไรมั่ง
ที่อย่างเดียวเหรอครับ
กะทิอย่างเดียวเหรอ ใช่
วานิลาชาเย็น
เอากะทิอย่างเดียวแล้วหนูก็เอาแบบถ้วยแบบ
มะนาว
เอากะทิอย่างเดียว
ปกติ
ไม่ไม่ใช่หรอกกลัวมันลงมา
เป็นคลอง ลงหมด
จ่ายยังยัง
ยังใจ
ตัวเอาตัวใหญ่
งับ
เอาตัวใหญ่มันชอบแย่งกินนะ
มันอยู่บนเขา
บนเขาอะไรนางโตดโหมดอยู่หัน
เออ เธอเดินฝั่งนี้ดิ
ไม่เอาไปเถอะ
ไม่มาด้วย ครูปรับครูปรับ enjoy โหมาถึงตรงนี้เลยว่ะ
โรเรนไม่คิดว่า
ไม่ได้ไปยืนตรงนู้นนะ กลัวจัดเลยนะ กลัวจัด ไปหาดต่อไป
โอ้มันกระโดด เธอดูมันกระโดดแย่งของเด็กอ่ะ
อืม โอ้สาวแต่งตัว เสร็จแล้วลิงก็ขยุ่มเอา
เดี๋ยวขึ้นไปเอาหาหมองขึ้นไป อุ้ยบางคนนะ
อืม
มีคนมาเปิดท้ายขายดอกไม้ด้วย
ใช่ Let's go โอ้ โอ้ดูบรรยากาศ แต่เขาจะถ่าย สวยๆเลย ทำท่านั่ง ให้เราดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะครับ ร้านไหน มา
เขาหาเจอได้ไงวะเนี่ย
เก่งอ่ะ
ไม่ไง ไม่มีตำหอยด้วย เออเอาเมนูดัง
โบกจอดเลยดิโบกได้ป่ะ
สั่งได้นะคะ
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ระวังรถนะ
ค่ะสิบลิตรนะคะผงชูรสร้อยโลค่ะร้าน
ไปกลับไปซื้อปลาหมึกกัน
ไข่ยี่สิบบาทครับ ครับผม
โอ้โค้ก โค้กก็ได้ ฟ้า ไม่ใช่ฟ้านี่ ยำเหรอ
อะไร
เอาแบบยำดีกว่า
พูดมาดังๆห้าสิบพี่สดๆเลยค่ะ ไม่ดีไม่เอามาคืนได้เลยแล้วก็มีปูของมาสองร้อยครึ่งกิโลหอยนางรมชุดหอยนึง
แม่ไม่ลงมา
ใช่ไหม
ใช่ อร่อย บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก หมดเรียบร้อย บรรยากาศครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า